รับว่าจ้างให้ทำรอบบ้านเลย ก็คือจัดเต็มนะครับ หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะ ด้วยหลังคาแบบนี้นะครับ เป็นการซ่อนแผ่นนะครับ กระดาษทรายเนี่ยก็จะทำการเอามาขัดกับผนังที่ skim coat เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะให้ผนังเนี่ยเกิดความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะ ข้างนอกทำการ skim ผนังนะ ด้านในแล้วก็ skim ผนังเหมือนกันนะครับ ในการ skim ผนังเนี่ยถ้ามาถ่ายใกล้ๆนะครับ จะเห็นเลยว่าตอนนี้นะฮะเรา skim แล้วก็ขัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผิวที่ของผนังเนี่ยต้องบอกว่าเนียนมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพีโนติวานนท์หลังนี้เลย พีโนติวานนท์นะครับ หลังนี้เป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะ ซึ่งได้รับการว่าจ้างให้ต่อเติมหลังบ้าน แล้วก็ต่อเติมห้องอเนกประสงค์ข้างตัวบ้านนะคุณผู้ชม ซึ่งในการต่อเติมแบบนี้นะครับ ทางโครงการเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำห้อง แล้วก็ไม่ต้องเว้นระยะนะครับ ต้องบอกแล้วไม่ต้องเว้นระยะถึง ห้าสิบ เซนด้วยนะครับ อาจจะประมาณสัก สามสิบ เซน สี่สิบ เซน แล้วแต่เงื่อนไขของโครงการนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราต่อเติมเนี่ยเราจะต้องปรึกษากับทางนิติบุคคลก่อนนะครับ ว่าโครงการนี้อนุญาตให้กี่เซนติเมตรนะ แต่โดยส่วนมากแล้วตามกฎหมายก็คือ ถ้าก่อผนังทึบแบบนี้ต้องเว้นระยะร่นจากรั้ว ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้ามีการทำเป็นระแนงแบบนี้ อ่า อันนี้คือเป็นไม้ไม้ระแนงที่เขาทำกัน ขออนุญาตเป็นหลังนี้นะ ตรงนี้ก็คือไม่เว้นเลยนะครับ ไม่เว้นเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงและแต่ละโครงการแล้วกัน ตรงนี้ผมกำลังพูดถึงหมู่บ้านจัดสรรอยู่นะครับ แต่ถ้าใครมีบ้านอยู่นอกหมู่บ้านจัดสรร ในส่วนนี้ต้องดูก่อนว่ารั้วรอบขอบชิดของคุณเนี่ยติดกับเพื่อนบ้านหรือเปล่า หรือติดอะไรกับส่วนของสาธารณะหรือเปล่า ในส่วนนี้สามารถ inbox มาปรึกษาได้ สามารถ add ไลน์มาปรึกษาได้นะครับ หลังนี้นะครับ เราได้รับว่าจ้างให้ทำรอบบ้านเลย ก็คือจัดเต็มนะครับ หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะ ด้วยหลังคาแบบนี้นะครับ เป็นการซ่อนแผ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็ก หกคูณสอง วิ่งเส้นเดียวเลย ก็คือจะเป็นหลังคาโครงไซส์ L มาตรฐานของบริษัทนะครับ โครงไซส์ L อันนี้นะ จะดูเป็นมินิมอลนะครับ ดูไม่เทอะทะจนเกินไป ถ้าใครชอบแบบบางๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ก็สามารถทำได้ เขาว่าบางๆหมายความว่าเราไม่ได้เอาเหล็ก turn ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง แต่เหล็กเนี่ยเราใช้ความหนานะครับ ก็คือขนาด สอง มิลนะครับ โดยประมาณนะ เราก็จะมีเหล็กแปรนะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด เสา สองจุดสาม มิล เหล็ก หกคูณสอง สอง มิล อะไรประมาณนี้ก็เป็นสเปค เราจะบอกสเปคเนี่ยให้กับคุณลูกค้าในใบเสนอราคาเรียบร้อยเลยนะครับ ในส่วนต่อมาคุณผู้ชม หลังคาตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ซึ่งหลังคานี้เป็นหลังคาที่อ่ายื่นออกมาจากหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ชายหลังคาเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่ภายในรั้วบ้านด้วยนะครับ ห้ามเลยออกไปนะ ย้ำเลยนะ ห้ามเลยออกไป ดังนั้นในการติดตั้งหลังคาประเภทนี้นะครับ จำเป็นจะต้องใส่พวกรางน้ำด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำกระเซ็นออกไปนะ ซึ่งปัจจุบันโครงการส่วนมากเขาจะบังคับให้ใส่รางน้ำด้านหน้าตัวบ้านด้วยนะครับ ต่อมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านคุณผู้ชม ซึ่งด้านข้างของตัวบ้านนะครับ จะมีพื้นที่ต่อไปถึงหลังบ้านเลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะมีพื้นที่ให้ประมาณ สอง เมตรนะครับ จากตัวบ้านยื่นออกไปที่รั้วนะประมาณ สอง เมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่ในส่วนนี้นะครับ สอง เมตรตรงนี้ ท่านเจ้าของบ้านก็เลือกที่จะปูกระเบื้องพื้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นห้องอเนกประสงค์นะ ซึ่งห้องอเนกประสงค์ของเราตรงนี้เนี่ยนะครับ ขนาดเนี่ยต้องบอกว่าไม่ถึง สอง เมตรดีนะครับ เพราะว่าจำเป็นจะต้องล่นจากระยะของรั้วเข้ามาข้างในด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นระยะล่นที่ทางโครงการเขาอนุญาตให้เราทำนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ถึง ห้าสิบ เซนนะ ประมาณจากสายตาผมก็ประมาณสัก ยี่สิบ เซนโดยประมาณได้นะครับ ก็คือคนไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ ในการฉาบเรียบเราฉาบเรียบข้างบนนะครับ ดูแล skim ผนังให้ด้านบน แต่ด้านล่างเนี่ยเราฉาบหยาบนะครับ เพราะว่าไม่สามารถลงไปปั่นได้นะ แต่เราทาสีให้หมดเลยนะครับ ถ้าใครกลัวไม่สวยก็สามารถเอาไม้ระแนงมาบังช่องนี้ได้ ปัญหาในอนาคตเมื่อฝนตกนะครับ เรา เราบอกตรงเลยว่าน้ำไม่ซึมเข้าไปข้างในอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราทำการฉาบแล้วก็ทำการทาสีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังของผมนะครับ ที่ช่างเขากำลังขัดอยู่นะครับ โดยการใช้กระดาษทรายนะ กระดาษทรายเนี่ยก็จะทำการเอามาขัดกับผนังที่ skim coat เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะให้ผนังเนี่ยเกิดความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะ ต้องบอกว่าเป็นผนังที่ฉาบใหม่เนี่ย ถ้าเป็นผนังที่ฉาบใหม่ เขาจะใช้ปูนฉาบฉาบนะครับ ถ้าปั่นฟองแล้วนะครับ มันก็เรียบในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้เรียบกว่านั้น อาจจะต้องใช้ที่เรียกว่า skim coat นะครับ ก็คือ skim coat จากนั้นรอแห้ง แล้วก็ขัดตามด้วยกระดาษทรายแบบนี้นะครับ ผนังก็จะเรียบเนียนสวยน่าดูแน่นอนครับ ต่อไปผมจะพาไปดูบริเวณหลังบ้านแล้วก็ห้องอเนกประสงค์ด้านในนะครับ ตามมาครับ เมื่อเข้ามาด้านในคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านในเนี่ยเราก็ protect พื้นให้กับคุณลูกค้าโดยการใช้ blue sheet ในการปูพื้นให้นะครับ เพื่อที่จะป้องกันพื้นกระเบื้องไม่ให้เกิดรอยนะ ดังนั้นในการต่อเติมนะครับ มันอาจจะมีอุปสรรคหน้างานบ้างนะครับ อยากให้คุณลูกค้าเห็นใจแล้วก็เข้าใจนะ ในกรณีที่เราดูแลได้เราก็ดูแลอย่างเต็มที่นะครับ ในส่วนของทางเดินเนี่ยอาจจะต้องขอความร่วมมือในการใช้พื้นที่กลางตัวบ้านในการเดินเข้ามาทำงานนะครับ เพราะว่าถ้าเจ้าของบ้านบางท่านนะครับ ถ้าเป็นบ้านหลังมุมเนี่ยเขาไม่ให้เดินผ่านกลางบ้านเขาให้เดินเลาะข้างๆ แต่การเดินเลาะข้างๆเนี่ยเมื่อเราทำการก่อผนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเดินผ่านได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่าผนังที่เราก่อแล้วนะฮะมันไม่มีประตูนะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านออกแบบมาคือมีหน้าต่างนะ ดังนั้นถ้าช่างไม่เดินผ่านกลางตัวบ้าน ช่างเข้ามาทำงานในนี้ ช่างอาจจะต้องปีนเข้าหน้าต่างนะครับ <laughs> ในส่วนนี้ต้องขอความกรุณาจริงเพราะว่าที่ผมพูดเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะฮะ แล้วก็มีท่านเจ้าของบ้านบางบางท่านคือไม่ให้เดินผ่านกลางตัวบ้าน ตรงนี้ต้องขอความอรุ่มอร่วยนิดนึงถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะ แต่ถ้าหลังกลางเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้าใจนะครับ เพราะว่าบางท่านที่เราเคยเจอก็ต้องบอกว่างานยากๆเลยก็คือห้ามเดินผ่านกลางตัวบ้านจะต้องปีนจากหลังบ้านเข้ามาทำซึ่งต้องเป็นหลังกลางเราต้องผ่านหลังมุมสองสามหลังกว่าจะมาทำงานได้ก็ค่อนข้างลำบาก ในส่วนนี้ อันนี้เราไม่ไม่โทษกันนะท่านเจ้าของบ้านบางท่านก็คือยังยังไม่ทราบนะฮะว่าวิธีการต่อเติมเนี่ยเป็นยังไง อันนี้ขออธิบายผ่านคลิปนี้เลยนะครับ ต่อมานะคุณผู้ชมต้องบอกว่าผนังนะครับ อาจจะเห็นข้างนอกทำการ skim ผนังนะด้านในแล้วก็ skim ผนังเหมือนกันนะครับ ในการ skim ผนังเนี่ยถ้ามาถ่ายใกล้ๆนะครับ จะเห็นเลยว่าตอนนี้นะฮะเรา skim แล้วก็ขัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผิวที่ของผนังเนี่ยต้องบอกว่าเนียนมากๆเลยนะครับ เวลาลูบเนี่ยมันจะไม่มีเม็ดทรายเลย เพราะว่าถูกปูน skim เนี่ยในการ skim เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของห้องนี้นะคุณผู้ชม ผมขออธิบายตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับ ฐานรากเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเลือกที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ โดยการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนะ ซึ่งเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยจะราคาจะถูกกว่าไมโครไพล์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ปัญหาในอนาคตเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พื้นนะครับอของโครงสร้างฐานรากด้านล่างเนี่ยมันเกิดการทรุดตัวนะครับ ห้องนี้อาจจะเกิดรอยแตกร้าวได้นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ต้องเกิดความกังวลนะครับ แต่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราสามารถซ่อมด้วยตัวเองได้นะครับ มีบางคนถามว่าแล้วถ้ามันทรุดตัวเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง ผมอธิบายง่ายๆก่อนนะครับว่าโครงสร้างนะครับเรายืนอยู่บนเสาเข็ม ซึ่งเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเนี่ยต้องดูความยาวว่ากี่เมตรนะ ถ้าถามว่าลงสองเมตรเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างตื้นไป แต่ถ้าเป็นสี่เมตรหรือหกเมตรเนี่ยตรงนี้เนี่ยกำลังพอดีนะครับ ถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังมุมเนี่ยสามารถเอาเสาเข็มเนี่ยแบกเข้ามาที่ด้านข้างตัวบ้านแล้วก็ลงด้วยความลึกของเสาเข็มเนี่ยหรือความยาวของเสาเข็มเนี่ยหกเมตรได้เลยนะครับ แต่ปัญหาจะเกิดตรงที่ว่า เมื่อคุณลงเสาเข็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ อนาคตเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเลยคือข้อที่หนึ่งนะครับ ปัญหาเกิดจากรอยแตกร้าวที่แยกส่วนระหว่างส่วนต่อเติมกับส่วนตัวบ้านนะครับ รอยแตกร้าวที่เราเจอมากที่สุดก็คือเกิดที่รอยต่อนะครับ รอยต่อจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ ยาวมาเลยครับ รอยต่อจะยาวมาเลยนะครับ ตรงนี้ยาวมาเลย ดังนั้นเนี่ยรอยต่อตรงระหว่างที่ต่อออกมากับติดกับตัวบ้านเนี่ยจะเกิดอย่างแน่นอน รอยต่อต่อมาคือรอยต่อฝ้านะครับ รอยต่อฝ้าตรงนี้จะเป็นรอยร้าวนะครับ ก็คือจะเป็นรอยร้าวเส้นบางๆก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยต้องดูว่าพื้นมันทรุดเยอะขนาดไหน ถ้าทรุดเยอะก็อาจจะแยกออกมาสักครึ่งเซนหนึ่งเซนเต็มที่ถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะผมว่าไม่เกินสองเซนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าในส่วนของการทรุดตัวเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้ทรุดเยอะขนาดนั้นนะครับ ในกรณีถ้าลงเสาเข็มนะครับ แต่ถ้าไม่ลงเลยแล้วทำเป็นห้องแบบนี้ อันนี้คือห้ามทำเด็ดขาด ไม่ใช่ไม่แนะนำนะ ห้ามทำเด็ดขาด อย่างน้อยๆคุณต้องลงเสาเข็มหกเหลี่ยม ถ้าคุณทำกับพื้นเลยแล้วคุณก่อผนังขึ้นมาเลยเนี่ย ผนังที่คุณก่อฝั่งเนี้ยมันร้าวเป็นเส้นทะแยงมุมร้าวเป็นเส้นตรงเส้นทุกเส้นเลย มีครบหมดเชื่อผม ดังนั้นห้ามทำเลยถ้าไม่ได้ลงเสาเข็ม ทีนี้ย้อนกลับมาของเสาเข็มหกเหลี่ยม อีกจุดหนึ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่เข้ามุมคุณผู้ชมนะจุดที่เข้ามุมคือจุดนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมีรอยร้าวอย่างแน่นอนนะครับ เกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน ดังนั้นจุดนี้เนี่ยเรารู้ไว้นะครับ แล้วก็เตรียมรับมือกับมันนะครับ ในการที่จะทรุดเนี่ยส่วนมากจะเป็นรอยร้าว รอยร้าวเนี่ยเราสามารถเก็บด้วยซิลิโคนนะครับ เป็นซิลิโคนสีขาวก็ได้นะครับ ช่างผมขอซิลิโคนหน่อยครับ รบกวนหลอดแดงก็ได้ครับ นู่นเลย เป็น แดบ นะครับ แดบ นะครับ ต้องบอกว่าภาษาแบบอ่า user ทั่วไปหรือชาวบ้านทั่วไปนะครับหรือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยจะเรียกว่าซิลิโคนแต่อันเนี้ยมันคือซิลิโคนที่เป็น แดบ นะครับเป็น แดบ ก็คือเป็น acrylic sealant นะครับให้ดูตรงนี้ไว้ acrylic sealant นะครับคำว่าอะคริลิกเนี่ยนะครับเนื้อของเขาเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆซีเมนต์นี่แหละจะเหนียวเหนียวเหมือนกันสีขาวเหมือนกันแบบนี้นะครับซึ่งเวลาแห้งตัวแล้วเนี่ยมันจะมีความแข็งนะครับอย่างมากแล้วก็สามารถเก็บตามมุมที่แตกร้าวได้นะครับในส่วนนี้ ตรงนี้นะครับแดบตรงนี้เนี่ย ท่านเจ้าของบ้านสามารถใช้ได้เลยก็คือเอาหลอดบีบบีบมานะครับพอบีบเข้ามุมเสร็จเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะเป็นก้อนนะครับก็สามารถเอานิ้วหรือฟองน้ำเนี่ยลูบเข้ามุมได้เลยรอยแตกร้าวมันก็จะหายไปนะครับในส่วนนี้คือการแก้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ต่อมานะครับต้องบอกว่าบางท่านเนี่ยอาจจะตกใจว่าถ้าเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแล้วเนี่ย มันจะเกิดการทรุดตัวเกิดการพัง ถล่มมาทับเลยไหมผมตอบให้เลยว่าไม่นะครับเนื่องจากในการที่เราออกแบบเนี่ยเราทำการแยกส่วนระหว่างตัวบ้านถามว่าแยกยังไงนะครับเราทำการตั้งเสานะครับแล้วเราก็ฝังเข้าไปด้านในตรงนี้จะเป็นเสาเหล็กกล่องขนาดสามคูณสามด้วยความหนาของเนื้อเหล็กอยู่ที่ สองจุดสาม มิลนะซึ่ง สองจุดสาม มิลตรงนี้เนี่ยนะฮะเขามีความหนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสาเนี่ยถูกปูนอมหมดนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำปูนอมเหล็กเนี่ยหรือฉาบอมเหล็กเนี่ยเราทำการทาสีกันสนิมของตัวเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมุมเมื่อสักครู่นี้จะมีเสาสามคูณสามแล้วมุมนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับทุกมุมเนี่ยเราจะมีเสาเหล็กให้นะครับเพื่อที่จะตั้งแยกส่วนนะครับทีนี้เวลามันแตกร้าวเวลามันเกิดการแยกหรือเกิดการทรุดตัวออกมาเนี่ยเสาตรงนี้แหละจะช่วยรับไว้รับฝั่งที่ติดกับตัวบ้านไว้มันจะไม่ถล่มมาทับนะครับแล้วก็ส่วนฝั่งที่เราก่อผนังใหม่ตรงนี้นะครับผมบอกให้เลยว่ามีเสาทุกๆระยะสามเมตรนะครับมุมนี้สมมุติว่านับเป็นมุมที่ศูนย์เมตรนะครับดึงไปไม่เกินสามเมตรนะครับจะมีเสานะครับ อย่างหลังนี้จะมีเสาตั้งอยู่กลางตรงนี้ด้วยนะครับหนึ่งต้นเป็นอย่างน้อยนะเพื่อที่จะนะครับรับตัวโครงสร้างของผนังอิฐมวลเบาที่เราก่อขึ้นมานะครับแล้วก็มุมสุดนู้นก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะ ในส่วนนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเราแยกส่วนระหว่างตัวบ้านนะครับตัวบ้านคืออันนี้แยกออกไปเลยนะครับโดยส่วนโครงสร้างที่เราต่อเติมเนี่ยจะรับน้ำหนักด้วยเสาเข็มหกเหลี่ยมที่เราดีไซน์เอาไว้นะครับในส่วนต่อมาคุณผู้ชมในส่วนของหลังบ้านต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับ ทางโครงการพีโน่นะฮะเขาไม่ได้ลงเสาเข็มหลังบ้านไว้ในส่วนนี้จะเป็นต้องลงเสาเข็มเองนะครับในการลงเสาเข็มหลังบ้านในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็เลือกใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมก็คือเหมือนกับข้างบ้านเลยล้อกันไปเลยตรงนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างแนะนำเลยนะครับผมไม่แนะนำอย่างหนึ่งคือลงไมโครไพล์จุดหนึ่งลงหกเหลี่ยมจุดหนึ่งแล้วก็ทำมาต่อกันตรงนี้ไม่แนะนำมันจะเกิดปัญหาในอนาคตอย่างแน่นอนถ้าเป็นไมโครไพล์เป็นไมโครไพล์ให้หมดถ้าเป็นหกเหลี่ยมเป็นหกเหลี่ยมให้หมดจะดีกว่านะครับหลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านออกแบบมาก็คือประตูเปิดนะครับตรงนี้เป็นประตูเปิดจากตัวบ้านคุณผู้ชมประตูเปิดจากตัวบ้านเนี่ยปกติแล้วเปิดออกไปจะต้องเห็นห้องครัวใช่ไหมแต่หลังนี้ไม่ใช่นะครับท่านเจ้าของบ้านสลับกันนะครับก็คือเอามุมตัวนี้นะครับเป็นที่ระบายอากาศนะครับตรงนี้เป็นรั้วโครงการรั้วสูงเลยซึ่งด้านหลังเนี่ยไม่มีบ้านแน่นอนเป็นสวน ลมจะเข้ามาจากทางนี้แล้วก็ผ่านเข้าไปในตัวบ้านนะซึ่งพอผ่านเข้าไปในตัวบ้านเสร็จอากาศก็จะ flow นะครับตั้งแต่ตัวบ้านเนี่ยไปยันถึงหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็จะ flow ไหลจากหน้าบ้านไปที่หลังบ้านมันก็ค่อนข้างดีนะผมก็รู้สึกว่าโอเคนะครับแต่อากาศถ่ายเทดีไม่เหม็นอับแน่นอนแต่ปัญหาคืออะไรครับว่าคำว่าแต่เลยถ้าเกิดฝนตกแล้วคุณอยากไปห้องครัวคุณอาจจะต้องเดินตรงนี้อาจจะมีเปียกๆชื้นๆหน่อยแต่ดูจากด้านบนแล้วเป็นหลังคาทึบหมดแล้วก็มีระแนงกั้นฝนอาจจะสาดเข้ามาประมาณอ่าหนึ่งส่วนสี่ก็แค่นิดเดียวนะครับแต่ก็มันก็ยังไม่ใช่ indoor เสมอไปมันก็คือเดินมา outdoor แล้วค่อยเข้าไป indoor ในห้องครัวในจุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องครัวที่ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยทำการดัดแปลงแล้วก็ดีไซน์นะครับขยายออกไปจากตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมนะครับขยายยังไงก็คือขยายจากจุดนี้ นะครับจุดนี้เราทำการก่อผนังซึ่งจะตรงกับห้องอเนกประสงค์ด้านในที่ผมเดินผ่านไปตอนต้นคลิปที่ผมไปยืนรีวิวข้างในนะฮะตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เรามาผ่านเมื่อมาสักครู่นี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยห้องครัวท่านเจ้าของบ้านทำขยายออกมาและทำเคาน์เตอร์ครัวยาวออกมาตรงนี้นะในส่วนนี้จะเป็นเสาเข็มเดียวกันหมดดังนั้นเนี่ยในการทรุดตัวคุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเกิดอ่าเขาเรียกว่าอะไรทรุดไม่เท่ากันมันจะทรุดเท่ากันอย่างแน่นอนนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดจากมุมนี้นะครับอีกมุมหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยอย่างที่ผมบอกว่า ระหว่างผนังตัวบ้านเดิมนะครับกับผนังที่เราก่อใหม่มันจะเกิดรอยแตกร้าวตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับและที่ผมบอกว่าเราตั้งเสาเราตั้งจริงคุณผู้ชมมาดูนี่ตรงนี้ อันนี้คือเหล็ก นี่คือเหล็ก นี่คือเหล็กตรงนี้อิฐ อันนี้เหล็ก โอเคไหมดังนั้นนะครับผมบอกให้เลยว่าเราจะตั้งเสามุมนี้ไว้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะแยกส่วนจากตัวบ้านแต่ถามว่าร้าวไหมร้าวแน่นอนครับถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะครับ confirm เลยว่าร้าวแน่นอนท่านเจ้าของบ้านเตรียมรับรอยแตกร้าวไว้แต่ไม่ต้องกลัวนะก็คืออย่างที่ผมเรียนทราบใช้แดบเนี่ยหลอดนึงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นอย่างดีเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับสามารถซื้อติดไว้กับที่บ้านได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดน้ำรั่วล่ะถ้าอ่าทรุดตัวแล้วมันก็จะดึงเขาเรียกดึงหลังคาลงมาถูกไหมถ้าพื้นทรุดหลังคาก็ทรุดตามพื้นนะครับแล้ว flashing ที่ติดกับหลังคามันก็จะหลุดออกมาตามพื้นที่ทรุดถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยมีโอกาสน้ำรั่วได้นะครับตรงนี้เนี่ยเรารับประกันให้คุณลูกค้าหนึ่งปีเต็มต่อให้ลงหกเหลี่ยมและเกิดน้ำรั่วเรารับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับแต่ถ้าไมโครไพล์ไมโครไพล์เนี่ยผมบอกให้เลยปัญหาเกิดน้อยมากนะครับเกิดน้อยมากตรงที่ว่าพอพื้นไม่ทรุดหลังคาก็ไม่ทรุด flashing ก็ไม่หลุดน้ำก็ไม่รั่วตรงนี้ฝากเอาไว้แต่ถ้าใครงบประมาณไม่เพียงพอก็ ต้องเจอปัญหานี้นะครับต้องเจอปัญหานี้ต้องบอกว่าเจอบางหลังแล้วกันอาจจะไม่ทุกหลังนะเพราะว่าบางหลังเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาสร้างหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมพอพอเขาจะสร้างเสร็จเขาถมเสร็จเขาสร้างเลยเขาไม่รอให้ดินเซ็ตตัวตรงนี้แหละเวลาคุณลูกค้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยนั่นแหละคุณเป็นฝ่ายที่จะต้องรอให้ดินเซ็ตตัวรอให้ดินมันทรุดลงไปนะครับตรงนี้จะต้องดูด้วยว่าคุณซื้อโครงการที่เขาถมแล้วเขาสร้างเลยหรือเปล่าแต่ก่อนเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปลาเป็นบึงหรือเปล่าตรงนี้ไม่แนะนำให้ลงหกเหลี่ยมเด็ดขาดนะครับแต่ถ้าโครงการเขาถมไว้นานแล้วเป็นดินแข็งตัวไว้เยอะแล้วเอาหกเหลี่ยมได้นะครับตรงนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับโอเค หลังนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมหวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับงานต่อเติมทาวน์โฮมหลังมุมนะครับแล้วก็ฝากโครงการพีโน่ติวานนท์ไว้ด้วยเราได้งานไปแล้วประมาณ สี่ถึงห้า หลังในโครงการนี้นะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามกันละกันแล้วก็ถ้าใครอยู่แถวติวานนท์ก็อย่าลืมมาดูโครงการนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครอยากต่อเติม add ไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปแล้วก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด นะครับขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ